สวัสดีครับ พบกับ Tamagotchi Smart กันอีกครั้งนะครับผม วันนี้ก็เลี้ยงได้ น้อง Chopper ครับผม โทนี่ โทนี่ Chopper เป็นตัวละครที่เรียกว่าเป็นสัตว์เลี้ยงนะครับ โดยไม่ได้ตั้งใจนะ แต่จริงๆน้องเขามีความสามารถการเป็นหมอนะ แล้วก็วิธีการเลี้ยงก็ง่ายๆครับ ทานสายไหมให้เยอะที่สุดนะครับผม แค่นั้นเองครับ เลี้ยงง่ายๆ basic basic เลยครับผม แต่ว่าปัญหาของการเลี้ยงส่วนใหญ่อะมันไม่ใช่แค่เรื่องของการให้เขาเรียกว่าอะไรนะ ให้อาหารหรือให้ของอย่างเดียวนะ มันยังมีเรื่องของความมากที่สุดอย่างเดียวด้วยนะครับผม คืออาจจะให้สายไหมอย่างเดียวแล้วบอกเฮ้ยทำไมให้สายไหมเดียวแล้วแปลงร่างไม่ได้นะครับ เราจะไม่ต้องให้สายไหมอะครับผมในปริมาณที่มากกว่าของค่าเฉลี่ยอื่นๆด้วย เช่นสมมติผมมีอาหารหลายอย่างเนี่ย ผมอยากจะให้ตัวละครนั้นแปลงร่างครับ ผมต้องให้อาหารชิ้นนั้นอะเยอะมากพอนะ มากกว่าหนึ่งที่ผมให้ด้วยนะ เช่นสมมติคราวหน้าผมจะเลี้ยงให้ได้ตัวเนี้ย กินตัวแซนด์วิชเนี่ยครับ เราต้องกินแซนด์วิชให้มากกว่าข้าวปั้นอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะครับ ถึงจะกลายร่างได้นะครับผม ลูกอมก็เหมือนกันนะครับ เราถ้าเราจะเลี้ยงอันอื่นเนี่ยต้องเลี้ยงให้ได้มากกว่าลูกอมด้วยดังนั้น ก็ต้องพยายามซื้อของในร้านบ่อยๆนั่นเองนะครับ เพื่อให้ได้ตัวละครนี้นั่นเอง อ่า ก็เรียกว่าเป็นตัวละครที่น่ารักตัวหนึ่งนะครับผมเนี่ย สำหรับคลิปหน้าผมจะเลี้ยงได้ตัวไหนนะครับ ก็ติดตามชมกันได้สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับผม แล้วเจอกันครับ